ทำตาม ห้า ข้อนี้ปลอดภัยจากโควิดทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ ในช่องเพจป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาบอกว่า ห้า วิธีที่ท่านปฏิบัติแล้วท่านจะปลอดภัยจากโควิดแน่นอนค่ะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่จังหวัดไหนอยู่ที่ใดก็ตามนะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือ อย่าไปอยู่ในที่แออัดอากาศถ่ายเทไม่สะดวกนะคะ อย่างเช่นงานบุญที่ต้องเข้าไปในโบสถ์เข้าไปในวัดเข้าไปในห้องประชุมใหญ่ๆ อากาศถ่ายเทไม่สะดวก มีการไอจามรดกันอยู่ในนั้นก็อบอวลอยู่ในนั้น โดยเฉพาะยิ่งเป็นห้องแอร์ด้วยแล้วก็ยิ่งมีการวนเวียนอยู่แต่ในนั้นเลยนะคะ ถ้าเป็นลมโชยพัดผ่านห้องประชุมโล่งแบบนี้ก็จะติดเชื้อน้อยลงนะคะ อันที่สองเลยก็คือ อย่าไปอยู่ใกล้ชิดกับคนที่มีอาการไอ เป็นหวัดนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องใส่หน้ากาก แล้วก็ให้เขาใส่หน้ากากด้วยนะคะ เพราะว่าการใส่หน้ากากก็สามารถที่จะป้องกันได้นะคะ ถ้าเราใส่แล้วก็ป้องกันเราได้ แต่ก็ไม่ทั้งหมด ถ้าเขาใส่ด้วยก็ป้องกันได้ดี แล้วยิ่งอยู่ห่างกันด้วยก็ยิ่งดีนะคะ อันที่สามก็คือเราต้องหมั่นล้างมือให้สะอาด ไปไหนมาไหนก็รีบล้างมือนะคะ ก่อนทานอาหารก็ล้างมือ ไปโน่นนี่มาก็ล้างมือ ถ้าเข้าบ้านมา ถ้าเราไปสัมผัสคิดว่าไปหาคนหมู่มากมาก็อาบน้ำเลยก็ยิ่งดีนะคะ แต่ว่าการล้างมือนี้ช่วยได้เยอะนะคะ เพราะว่าทำอะไรเราก็เอามือนี่แหละค่ะ จับ จับหน้าจับตาจับอาหาร จับเสื้อผ้า จับลูกบิด จับราวบันไดแบบนี้ค่ะ โอกาสที่เราจะปนเปื้อนสารคัดหลั่งจากผู้ป่วยมันก็จะมีเยอะขึ้น เพราะเราไม่รู้หรอกค่ะว่าใครป่วย หรือถ้าเราไม่สามารถที่จะล้างมือได้ เราก็พกเจลแอลกอฮอล์นะคะ เจลแอลกอฮอล์อาจจะเป็นขวดเล็กๆเอาไว้สครับมือ พอไปถึงที่ล้างมือได้เราก็ค่อยล้างมือ ล้างมือก็ต้องใช้สบู่ด้วยนะคะ ไม่ใช่น้ำเปล่าเฉยๆ ล้างมือด้วยน้ำสบู่ หรือว่าสบู่ก้อนอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาด แล้วก็มาเจลแอลกอฮอล์อีกทีนึงก็ยิ่งดี อันที่สี่นะคะ ท่านไม่ควรจะใช้ของร่วมกับคนอื่น โดยเฉพาะของใช้ส่วนตัวนะคะ เสื้อผ้าหวี แปรง เพราะว่าการใช้ของร่วมกับผู้อื่น เรามีโอกาสนำเชื้อเข้าสู่ร่างกายได้เยอะขึ้น จากการสัมผัสสารคัดหลั่งที่ติดมากับของที่ใช้ร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นอย่าไปใช้ร่วมกับใครนะคะ อย่าไปยืมเสื้อผ้าเพื่อนใส่ อย่าไปยืมรองเท้า อย่าไปยืมเข็มขัด ยืมหวี ยืมแว่น ยืมกระจก อะไรแบบนี้นะคะ ไม่ควรทำนะคะ อันที่ห้า ถ้าหากว่าท่านมีอาการไข้ ไอเจ็บคอ มีน้ำมูก จมูกไม่รู้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส หายใจหอบเหนื่อย ให้ท่านรีบสวมหน้ากากแล้วก็ไปโรงพยาบาลทันทีเลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าท่านเดินทางมาจากต่างจังหวัด หรือว่าสัมผัสกับผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ ท่านจะได้รับการตรวจด้วยนะคะ หมายถึงว่าตรวจหาเชื้อโควิดด้วย ทันการทันเวลานะคะ เป็นยังไงคะ ทำห้าอย่างนี้ต้องปลอดภัยแน่นอนนะคะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ ก็คือไม่ไปอยู่ในที่แออัด อันที่สองก็คือ ไม่ไปใกล้ชิดกับผู้ที่มีอาการป่วยไอหรือว่าเป็นหวัดนะคะ อันที่สามก็คือล้างมือบ่อยๆ อันที่สี่ก็คืออย่าใช้ของร่วมกับผู้อื่น อันที่ห้าก็คือถ้ามีอาการสัมพันธ์กับโรคไข้ไอหวัดจมูกไม่รู้กลิ่นลิ้นไม่รับรสอะไรก็รีบมาหาหมอนะคะ ค่ะป้าปอก็เอามาฝากด้วยความเป็นห่วงนะคะ เชื่อว่าทุกคนก็คงรู้แล้วล่ะค่ะ เอามาทบทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยความเป็นห่วงกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ